มาสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนแก้ปัญหานี่นะครับ เวลาเรากดเลือก ถ้าเราเลือกเข้าไปในโฟลเดอร์ของที่มันขึ้นว่า GTA V แล้วเรากด select ปุ๊บ มันบอกว่า Game files missing นะครับ ให้เราแก้ยังไงนะครับ อันนี้แก้กันง่ายๆนะครับผม กด close ก่อนครับ จากนั้นครับ กดที่ไดดีครับ เข้าไปไอ้ตรงที่เราเลือกเมื่อกี้ที่มันเป็นโฟลเดอร์เกม ให้เราเปลี่ยนชื่อมันอะเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับ อ่ะดูกันง่ายๆผมจะตั้งเงียบ GTA V นะครับ จากนั้นครับกดเข้า FiveM อีกทีครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่แก้กันง่าย ๆนะครับ เพราะว่าต้องบอกกันตามตรง ถ้าเราเปลี่ยนชื่อเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูกันเขียนว่า J ก็แล้วกัน ถ้าเราเปลี่ยนชื่อเนี่ย มันจะให้หา location ใหม่ครับ แล้วสังเกตนะ ถ้าเราเลือกเป็นภาษาไทยเนี่ย มันจะขึ้นตรงนี้เป็นตัวงงครับ สังเกตไหม เวลาเราเขียนเป็นภาษาไทย ทีนี้ก็แค่เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ อ่ะ ก็ดูกันอีกรอบหนึ่งที่จริงก็น่าจะได้แล้วแหละ แล้วก็เรียบร้อยครับ เข้า FiveM ก็จบนะครับผม ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นชื่อ ถ้าเป็น Steam เนี่ย เราก็จะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ Steam ก็เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเข้าไปใน Common ก็เป็นภาษาอังกฤษ GTA V ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ประมาณนี้ เอาง่ายๆนะครับ ค่อนข้างจะง่ายมาก แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ